ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะไปบูชาผ้าไตรกันเนาะครับบัดนี้
สุดท้าย ท่านบอกว่า ให้พระอาจารย์โตฉันข้าวเสร็จแล้วค่อยมาถามนะครับ
ไปบูชาผ้าไตรก่อนครับผม
ว่านี่เป็นของใครเนาะ
บูชาพระไตรตรงนี้บูชาผ้าไตร
19 รูปของพระอาจารย์โตนะครับสายพระอาจารย์โตเนาะ19 รูปอย่าเพิ่งมาถามว่าเป็นของใครนะครับ
ยอดเลยบ่ครับผม เอาชุดเดียวพอ
เดี๋ยวให้ท่านฉันเสร็จแล้วค่อย
หนึ่ง
มาถามนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้นะครับทานข้าวเสร็จแล้วอิ่มหนำสำราญแล้วรีบมาทำบุญกันต่อเนาะนะครับมาทำบุญกันต่อนะครับ
ครับ ได้แล้วครับ
บุญนี้เกิดจากการขนขวาย <laughs> การขนขวายบุญอยู่ในบุญข้อหนึ่งนะครับ โดยยาวัจใหม่
ครับ
<laughs> ขนขวายบุญนะมีอะไรช่วยได้ช่วยเลยนะครับก็ขอสาธุขอบคุณนะครับเทพบุตรเทพธิดาที่
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ทำหน้าที่ทุกอย่างนะบางท่านก็
ไปบูชาพระไตรกันครับพี่น้อง
ทำความสะอาดบางท่าน กลับเสร็จแล้วมา ได้ เดี๋ยวจัดเตรียมไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้แจก
ไปถวายผ้าไตรครับพ่อแม่พี่น้องมานี่ฮะ
แม่นางตอนนี้มีดท่านยกมาแล้วบอกเลยว่าจะเอาวางไว้ตรงไหนก่อนนะครับเดี๋ยวจะเพิ่งรับนะครับอย่าเพิ่งรับกัน
ไปถวายผ้าไตรกันนะครับผม
เราจะต้องเซ็นรับนะครับเซ็นรับเป็น ลายลักษณ์อักษรเนาะ
ครับผมถวายในโบสถ์ครับพ่อแม่พี่น้อง
เพราะบางท่านเนี่ย ที่มาตรวจรายชื่อยัง
เดี๋ยว
รู้แต่ลำดับแต่มาดูแล้วรายตกผลึกก่อนนะครับแต่ละเล่ม นะครับต้องให้ได้ความมั่นคงได้ความมั่นใจก่อนนะว่าท่านเป็นเจ้าภาพที่จะมาเป็นตัวแทนติดตัดไหวไหมสำหรับลูกบริวารนะครับบางท่านมาเนี่ยจอง5 ลูกนะครับบางทีลำดับไม่เรียงกันก็มีนะครับเราหาแล้วชื่อใคร
เส้น
<laughs> เมื่อกี้ก็มีเหตุการณ์นี้แล้ว
ยังเข้ามาไม่ได้ไม่เห็นลงทานเขารอคนอยู่
นะครับก็ให้เจ้าหน้าที่นะครับไม่ใช่ความรอบคอบ
เอาไว้ตรงไหน
ท่านที่มารับมีดที่จะตัดหวายลูกบริวารก็ให้นะครับมารับด้วยความใจเย็นๆเนาะ
ชื่อว่า สิริยาเหรอ
นะครับทำใจเย็นๆใจกุศลที่แน่นอนว่านั่นนี่ ช่วยอะไร
ครับ
นะครับที่อยู่แล้ว นะครับ ถ้าเป็นคนก่อนได้ นะครับ เตรียมตัวนะครับเจ้าหน้าที่ที่จะ
จะเอาลงทาน
รับผิดชอบตรงนี้นะครับส่วนรายชื่อนะครับรายชื่อ
จะ ซุ้มอิ๋ว หาซุ้มอิ๋วยังไม่เจออยู่เนี่ย
ของที่
อ่ะ
คือ
หน้าวิหารใช่ไหมจะได้เอารถไปไว้ตรงนั้น โอเค
ยังว่าท่านอธิษฐานพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอธิษฐานก่อนเพื่อให้อธิษฐาน เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนครับผม
ตอนนี้
อันนี้เอาใบใหญ่เนี่ยเอาออกไว้อ่าน
ขออนุญาตด้วยครับเด้อขออนุญาตก่อนด้วยครับเด้อ
เก็บจำได้ดินสอแล้วย่อตรงนี้
ตรงนี้วางผ้าไตรเนาะครับเนาะ อันนี้ไม้สวรรค์วางนี่บ่ครับไม้สวรรค์
ไม้สวรรค์ไว้ที่
วางดอกไม้ ครับ เอาทองออกเนาะ ครับพี่น้องถวายเรียบร้อยแล้วติดทองบัดนี้ครับผมติดทอง
เอาแผ่นทองไปติดเด้อ เอาออกหรือยัง
แกะทองก่อนพี่น้องแกะทองก่อน ติดทองลูกนิมิตครับพี่น้องติดทองลูกนิมิตครับผม ครับ เรียบร้อยแล้วขออนุญาตนะครับเด้อ ไปครับพี่น้องไปต่อเหลืออีก8ลูกครับติดทองลูกนิมิต ติดไปแล้วครับลูกนิมิตลูกที่9เหลืออีก8ลูกครับผม
ตายแล้วไปกดยังไงล่ะเนี่ย
ครับไปติดทองลูกนิมิตอีก8ลูกที่เหลือครับ
อาจารย์โตไปแล้ว19เล่มเนาะ19เล่มครับ อาจารย์ที่ทำลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์โตนะครับ
อันนี้ ลูกนิมิตลูกที่1ครับพี่น้อง
ตอนนี้
เขาติดบางยาเขาติดลูกที่9ครับผม
มีดทั้ง19เล่มนะครับที่จะตัด ผมรู้แล้ว
ติดทอง ลูกนิมิตลูกที่1พี่น้องติดทองลูกที่1ครับ
ตรงมาเลยนะครับตรงมา บอกผมก่อนว่านาฬิกาท่านยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ไปต่อครับพี่น้องไปต่อไปลูก มาต่อลูกที่2พี่น้อง
จำไม่ได้ไปเถียงน้ำเขาก็ได้ในเมื่อไหร่
ลูกที่2ครับผม เดี๋ยวครับแกะทองพี่น้องแกะทองก่อนตักซ่าเนี่ยครับทั้งไทยทั้ง
ได้36เล่มรวมทั้ง ลูกนิมิตทั้ง ลูกเอกหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกตามที่ต่างๆนะครับทิศน้อยใหญ่เนาะอนุ ทิสายะทิสายะทั้ง8ลูกนะครับบวกกับลูกเอกอีก1เป็น9รวมแล้วนะครับ
ตีข้องพี่น้องตีข้องก่อนครับ
300
ตีข้องครับพี่น้องตีข้อง
อ้าวท่านใดที่มากับพระอาจารย์โตนะครับ มานะครับท่านใดที่ได้จองนะครับใน ในนามคณะของพระอาจารย์โต มีดตัดหวายลูกนิมิตนะครับกำลังจะรับตัวนี้
แล้ว
19 เล่มนะครับ
ไปต่อพี่น้องไปต่อมาต่อลูกที่สามครับผม
พระอาจารย์โตรอแล้วนะครับก็เรียนเชิญ
ไปลูกที่สามต่อครับครับ ครับลูกที่สามแล้วครับพี่น้อง แปะทองลูกนิมิต
มาร่วมกันนะครับได้นำปัจจัย 3,600 บาทนะครับมาให้พระอาจารย์ได้มอบถวายเพื่อสมทบในพิธีในวันนี้นะครับตอนนี้หาพระอาจารย์อ๋อยไม่เจอ
ติดทองลูกที่สามเสร็จแล้วพี่น้อง
พระอาจารย์อยู่ที่ไหนครับลูกศิษย์รออยู่ไกลมา 3,600 บาท
ต่อลูกที่สี่พี่น้อง
มารอท่านอยู่ที่ พระอาจารย์อ๋อยนะครับ <laughs> ลูกศิษย์ลูกหาเว้าซื่อบ่ถือปานใดปัจจัยนะครับตามมาเพื่อจะน้อมถวายบูชา ในงานนี้นะครับเป็นปัจจัย 3,600 บาทก็ขอนิมนต์พระอาจารย์อ๋อยนะครับโอ้ตอนนี้ยังไม่ถึงใบฎีกาเลยนะครับ
ครับเรียบร้อยลูกที่สี่ติดลูกนิมิตเรียบร้อย ต่อ ลูกที่ห้าพี่น้องลูกที่ห้า
ช่อฟ้าใบละกาเอายังไม่ถึงใบละกาเราด่วนด้วยครับ
ลูกที่ห้าพี่น้องลูกที่ห้า
เพราะเสียงทางด้านในจะไม่ได้ออกมาทางด้านนอกนะครับ เสียงดังด้วยนะครับก็ขออนุญาตขอโอกาสขออนุญาตเป็นบาปเป็นกรรมเด้อลูกหลานทำไปด้วยความไม่ได้ตั้งใจทำไปด้วยจิตกุศลเนาะ
โอเคติดเรียบร้อยครับลูกที่ห้าพี่น้องไปต่อลูกที่หกต่อบัดนี้
โอ้ หกตน มี9เสียงทุกตนเลยนะครับใดแค่เพิ่น นะครับจัดสร้างได้9เสียงนี่ถือว่าบารมี
ลูกนิมิตลูกที่หกพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วลูกที่หกพี่น้อง ไปครับลูกที่เจ็ดพี่น้อง
วัดป่าภูล้อมข้าวพระอาจารย์อ๋อยวัดป่าภูอ้อมเข่านะครับตอนนี้นะครับ
เบิ่งครับ
อุบาสกวัดท่านเนาะหนุ่มน้อยเนี่ยได้เอาปัจจัยที่จะมาร่วมถวายภูอ้อมข้าวบลูกมาจากภูอ้อมข้าวเนาะ
ที่เจ็ดครับลูกที่เจ็ด
ไปรับที่นี่เลยพระยาเกศอยู่พระธาตุพนมครั้งหนึ่ง ฝนตกเทโวโรหณะกลางคืนวันที่คุณกะละเมกับครูอ้อยุมาหุ้มปีพระธาตุพนมเนี่ยฝนตกนี่แหละพอถึงพิธีหยุดตึ๊ดนี่คือน้ำคือ
เรียบร้อยสาธ ลูกสุดท้ายพี่น้องลูกสุดท้ายลูกที่แปด
ครับสำหรับรถนะครับรถครับเพราะว่าสถานที่จอดรถนี้จัดเตรียมไว้สำหรับ
ติดลูกนิมิตลูกสุดท้ายแล้วครับลูกที่แปด
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอความกรุณาท่านนะครับวันนี้พระสงฆ์ท่านมาเยอะมากนะครับที่มาแล้วนะครับในส่วน
โอเค เรียบร้อยแล้วครับสาธุ ลั่นคล้องพี่น้องลั่นคล้องเหมือนเฮา
ของเมื่อเช้านี้เฉพาะบิณฑบาตก็100 กว่ารูปนะครับ ที่รับนิมนต์นะครับที่ใบมีใบฎีการับ
แม่ลั่นก่อนเลยแม่ ลั่นคล้องก่อนเลย
นิมนต์มาก็นะครับหลักๆแล้ว72รูปนะครับที่จะมาทำพิธีวันนี้
ตีสามเทื่อบ่แม่
ไม่รวมที่ท่านได้มาด้
ว้ายผมก็ตีเทื่อเดียวสนะ
วยความเมตตาเนาะตั้งจิตมาแสดงความมุทิตาจิต
โอ้ย บ่ฮู้บ่ฮู้ บ่เป็นหยังซะเนา
มาแสดงความยินดี
เอาลูกที่แปดลูกสุดท้ายตีสามเทื่อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยผมตีรอบทิศมาตีเทื่อเดียวนึง โอเค ครบสามครั้งแล้ว สาธุ เอาครบแล้วพี่น้อง ครบแล้ว ครบเก้าลูกแล้วครับ ลูกนิมิต สาธุ ให้ได้บุญหลายๆ เด้อผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบการถ่ายทำคลิปนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ให้ได้บุญนำกันครับผม ขอบคุณมากสำหรับการรับชมจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ